อันแรกนี่บอกนักวิจัยมหาลัย Yale เลยนะพบอาการเรื้อรังหลังฉีดวัคซีนโควิด -19 นะก็เป็นมหาลัยที่เรียกว่าใช้อ้างอิงได้แหละนะแต่เรื่องที่เอามาแพร่เนี่ยก็มาจากคนหน้าเดิมๆนะครับ คนขวาคือจิมมี่ดอนะครับคนซ้ายคือจอห์นแคมเบลก็เป็น เรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์แล้วกันนะที่เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ค่อยจะถูกต้องนะเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 เขามาบอกเลยว่าตอนนี้มันพบแล้วนะมีนักวิจัยของ Yale เนี่ยบอกเลยนะว่ามีอาการที่เรียกว่า post vaccine syndrome ก็คืออาการเรียกว่าเรื้อรังหลังจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะ มีอะไรบ้างเช่นเหนื่อยง่ายฟื้นตัวหลังจากออกกำลังกายได้ช้าอ่อนเพลีย เหนื่อยล้าเรื้อรัง ภาวะสมองล้าอาการชาและโรคระบบประสาท มาจากไหนมาจากงานวิจัยจริงๆนะครับของทีมงานของดร.ฮาแลนด์ คลัมโฮนะฮะเป็นแพทย์โรคหัวใจและนักวิทยาศาสตร์จากมหาลัย Yale เผยแพร่ทางเว็บไซต์ medRxiv แต่ว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางเผยแพร่ของงานวิจัยแบบ preprint เช่นเดียวกันก็คือยังไม่มีการตรวจสอบจากนักวิชาการแบบ peer review นั่นเองนี่เขาวงไว้เลยนะ post vaccine syndrome เขาตั้งบัญญัติคำนี้ขึ้นมาเลยนะบอกว่าสิ่งที่เจอเนี่ยนะมันเรียกว่า post vaccine syndrome เขากลุ่มตัวอย่างเขาไปเจอจากอะไรนะเขาบอกว่าเจอจากกลุ่มตัวอย่างที่เป็น คนไข้นะครับ จำนวน 241 รายนะที่แจ้งอาการเข้ามานะว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วไปเจอสิ่งนี้นะ ตั้งแต่ปี 2022 ถึง 2023 นะเขาก็เลยสรุปไปเลยนะว่าเนี่ยอาการเรื้อรังหลังจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 หรือว่า post vaccination syndrome เนี่ยนะมันเจอมีอยู่จริงนะแต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรนะแต่เชื่อว่ามันเจอขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันน่าจะมีเหตุการณ์เนี้ยมันน่าจะเกี่ยวกับวัคซีนนั่นเองนะครับ อาการก็อย่างที่บอกไปนะฮะ เหนื่อยล้านะ ฟื้นตัวหลังออกกำลังกายได้อย่างช้านะครับอ่อนเพลียเรื้อรังนะสมองล้าการชาโรคระบบประสาทอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง พองานวิจัยอันนี้ออกมาแล้วมีคนแชร์กันเยอะๆเนี่ยก็ต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญนะที่ศึกษาสิ่งเหล่านี้มา อย่างช่ำชองนะว่าตกลงอาการนี้มันจริงหรือเปล่ามันมีไหม post vaccination syndrome นะครับ คนแรกก็คือดร.ลินดาเจงนะครับเป็นอายุรแพทยศาสตร์และผู้อำนวยการร่วมของศูนย์ศึกษาอาการป่วยหลังจากติดเชื้อโควิด -19 เฉียบพลันหรือพูดง่ายๆคือลองโควิดนั่นเองนะนี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านลองโควิดจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดสหรัฐอเมริกาเลยนะ เธอบอกว่าหลังจากอ่านงานวิจัยตัวนี้แล้วดูอาการต่างๆที่บอกว่าเป็น post vaccination syndrome เนี่ย สำหรับเธอแล้วมันดูคล้ายกับอาการของผู้ป่วยลองโควิดมากเลยนะครับ ที่พูดมาเนี่ยมันเหมือนอาการที่เกิดขึ้นกับคนที่เป็นลองโควิดเลยนะแม้ว่าทีมวิจัยจะแยกว่าคนสองกลุ่มเนี่ยแยกออกจากกันแล้วนะแต่เธอก็บอกว่ามันเป็นเรื่องยากนะที่ผู้ป่วยจะแยกได้เองว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอาการจากวัคซีนหรือจากการติดเชื้อโควิดกันแน่นะครับเพราะว่าไปดูแล้ว1 ใน 3ของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยก็เคยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 มาก่อนด้วยนะ เลยบอก ยากมากว่ามันตกลงเป็นเพราะอะไรเพราะว่า อาการเนี่ยเขาสำรวจตั้งแต่ปี 2022 ถึง 2023 ก็บอกไม่ได้ว่าตกลงว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะใช่วัคซีนที่ฉีดไปตั้งแต่หลายๆปีก่อนหรือเปล่านะ ซึ่งทาง CDC และ FDA ก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะว่า อาการที่เกิดขึ้นหลังจากคนฉีดวัคซีนเนี่ยอาการข้างเคียงเนี่ยมันก็มีบางส่วนที่มันคล้ายกับลองโควิดจริงๆแต่อาการที่มันต่างกันก็คืออาการเหล่านั้นจากการฉีดวัคซีนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เรื้อรังนะฮะ จะหายไปในเวลาไม่กี่วันแต่ถ้าเกิดเป็นลองโควิดเนี่ยมันจะเรื้อรังนะนี่คือความต่างระหว่างอาการข้างเคียงจากวัคซีนกับอาการที่เกิดขึ้นหลังจากการติดเชื้อโควิด -19 นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอาการข้างเคียงจากวัคซีนที่เขามีการศึกษาก็มีอยู่หลากหลายนะก็มีอยู่จริงนะครับ อย่างคนนี้ครับดร.อลันควานนะครับเป็นแพทย์โรคหัวใจจากโรงพยาบาลซีดาไซไนของสหรัฐอเมริกานี่เอง คนนี้เข้าไปศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอาการหัวใจเต้นเร็วระหว่างเปลี่ยนท่าหรือ POTS นะ ทั้งในกลุ่มผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 และผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เลยเขาบอกว่าเจอนะครับว่าการฉีดวัคซีนโควิด -19 และการติดเชื้อโควิด -19 ทำให้เกิดอาการหัวใจเต้นเร็วระหว่างเปลี่ยนท่าทั้งคู่เลยนะเขาไปเปรียบเทียบนะระหว่าง 90 วันหลังฉีด วัคซีนกับ 90 วันก่อนฉีดวัคซีนเนี่ย พบว่า 90 วันหลังฉีดวัคซีนและติดเชื้อโควิด -19 เกิดอาการนี้มากกว่า 90 วันก่อนฉีดวัคซีนและก่อนติดเชื้อจริงๆนะครับ อาการมันเป็นอย่างไรนะครับบอกว่าอาการหัวใจเต้นเร็วระหว่างเปลี่ยนท่าเนี่ยมันเป็นอาการที่เกิดอาการใจสั่นแน่นหน้าอกหายใจลำบากปวดศีรษะมึนศีรษะหน้ามืดและหมดสตินะครับ เนื่องจากหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติเวลาเปลี่ยนท่าเช่นลุกขึ้นยืนหรือนั่งนั่นเองนะเวียนหัวเหงื่อออก อ่อนล้าหายใจลำบากแน่นหน้าอกนะ วิธีการป้องกันรักษามีอะไรบ้าง กินให้น้อยลงนะกินข้าวคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลง กินน้ำให้เยอะนะครับเลี่ยงการดื่มคาเฟอีนนะฮะ กินเกลือให้เยอะขึ้นแล้วก็อย่ายืนนานๆนี่คือที่ป้องกันการเกิดโรคนี้นั่นเองนะครับ คำถามคือในเมื่อมันเจอทั้งคนฉีดวัคซีน และคนที่ติดโควิดแล้วเอายังไงดีนะครับอันนี้มีชาร์ตมาให้ดูด้วยนะอันนี้คือ เขาตรวจสำรวจโรคหลายๆอย่างแต่เขาเน้นไปที่โรคนี้นะ POTS นะสีเหลืองเนี่ยคืออาการที่เจอหลังจากติดเชื้อโควิด -19 นะสีน้ำเงินคืออาการที่เจอหลังจากฉีดวัคซีนแกน Y แนวตั้งก็คือปริมาณการเจอต่อ 100,000 คนนะครับ ส่วนแกน X แนวนอนก็คือ สัดส่วนการเจอเทียบหลังจากฉีดวัคซีนหลังจากติดเชื้อโควิด -19 กับก่อนฉีดวัคซีนก่อนติดเชื้อโควิด -19 หมายความว่าถ้าเกิดไปอยู่ด้านสูงและด้านขวามากๆแสดงว่าอัตราการเจอโรคนี้จะเยอะนะฮะ เน้น2ตัวที่วงไว้นะ POTS นะครับ สีน้ำเงินคือหลังจากฉีดวัคซีนนะก็อยู่กลางๆนะก็เยอะแหละแต่ก็อยู่กลางๆแต่ไปดูสีเหลืองครับ อาการเกิดโรคนี้หลังจากติดเชื้อโควิด -19 โหเกือบสุดเลยนะอยู่บนสุดนะทั้ง สุดทั้งแกน X และเกือบสุดทั้งแกน Y ก็คืออัตราการเกิดโรคนี้นะจากการติดเชื้อโควิด -19 มันมากกว่าการ ฉีดวัคซีนนะมีโรคอะไรอีกนะครับสูงสุดเลยเบาหวานนะครับ ที่การสำรวจครั้งนี้ ป่วยเบาหวานจากการติดโควิดเยอะสุดนะมีอะไรอีกมี ไขมันในเส้นเลือดสูงก็มีนะครับ อย่างฉีดวัคซีนอันล่างที่เจอเยอะก็มีหัวใจอักเสบอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะแล้วสรุปยังไงนะสรุปนะเขาบอกว่าการเกิดโรคนี้นะครับ หัวใจเต้นเร็วจากการเปลี่ยนท่าเนี่ยเทียบกันแล้วนะ จากคนติดโควิดเนี่ยมันเสี่ยงมากกว่าการฉีดวัคซีน 5.35 เท่านะฮะ มากกว่า 5 เท่าเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ คุณหมอคนนี้นะครับอลันควานแม้เขาจะเจอนะว่าอาการนี้เกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนแต่เมื่อเขารู้แล้วว่าการติดโควิดเนี่ยทำให้เกิดโรคนี้มันมากกว่าตั้ง 5 เท่าดังนั้นเขาเลยสรุปว่าการฉีดวัคซีนยังเป็นการป้องกันการเกิดโรค POTS ดีกว่านั่นเองคือแนะนำให้ฉีดวัคซีนนะ การฉีดวัคซีนแม้จะพบว่ามีความสัมพันธ์กับโรคนี้แต่ก็เป็นการป้องกันโรคนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดคุณติดโควิดคุณเสี่ยงเป็นโรคนี้มากกว่าคนฉีดวัคซีน 5 เท่านั่นเองนะครับคือการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการข้างเคียงเนี่ยเขาก็มีเจอนะศึกษาเจอแต่สุดท้ายแล้วทุกโรคเนี่ยส่วนใหญ่ มันก็มีความสัมพันธ์กับการติดเชื้อโควิด -19 ทั้งหมดส่วนใหญ่แพทย์ก็เลยแนะนำว่ายังไงฉีดวัคซีนก็มีประโยชน์มากกว่านั่นเองนะแล้วก็มีปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันอาจจะเป็นคำอธิบายว่าทำไมนะ คนถึงมีการข้างเคียงจากวัคซีนโดยเฉพาะคนที่มีความคิดที่ในแง่ลบเกี่ยวกับวัคซีนก็เรียกว่าปรากฏการณ์ที่เรียกว่า nocebo effect นะ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า placebo นะยาหลอกนะครับ เช่นคนที่กลุ่มตัวอย่างเวลาเขาจะทดลองยาเขาจะมีกลุ่มที่ใช้ยาจริงกับกลุ่มที่ใช้ยาหลอกเพื่อดูว่าจริงๆแล้วใช้ยาแล้วมันมีประสิทธิผลหรือเปล่านะ อาการ placebo effect ก็คืออย่างภาพที่เห็นตัวการ์ตูน2ตัวนะครับ ด้านซ้ายบนที่เป็นคนหนุ่มใส่แว่นเนี่ยอันนี้คือ placebo effect ก็คือ เหมือนป่วยมาแต่ไม่ได้ให้ยานะครับให้น้ำตาลปรากฏว่าแข็งแรงขึ้นนะแข็งแรงขึ้นซะอย่างนั้นทั้งที่ไม่ได้ให้ยาแต่เขาอาจจะเชื่อว่าตัวเองได้ยาไปนะแต่จริงหมอให้น้ำตาลไปปรากฏว่าแข็งแรงขึ้นการแข็งแรงขึ้นรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นหลังจากได้ยาหลอกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น placebo effect ส่วนอีกคนนึงนะเป็นผู้ชายที่หน้านิ่วคิ้วขมวดนะด้านขวาบน คนนี้มีความไม่เชื่อในยานะครับ ปรากฏว่าได้รับน้ำตาลไปแล้วคิดว่าได้ยาซึ่งตัวเองไม่ชอบแล้วสุดท้ายป่วยหรือตายเนี่ยนี่เขาเรียกว่า nocebo effect ก็คือไม่ได้รับยาหรอกนะแต่ว่ามีอาการข้างเคียงเหมือนคนที่รับยานั้นจริงๆนะฮะมีเหมือนกัน nocebo นี่ก็เป็นภาษาละตินนะครับแปลว่า I shall harm คือฉันต้องแย่แน่ๆนะครับแหมตรงกันพอดีนะ ได้รับยาแล้วก็มีความเชื่อนี้จริงๆซึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยอาการเหล่านี้ เกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจนะครับ เป็นเรื่องของจิตใจของคนที่ได้รับยาหลอกหรือวัคซีนหลอกนั่นเองนะครับ ซึ่งทาง ดร.ลินดาเจงเขาชี้แจงว่า มันมีงานวิจัยปรากฏการณ์ nocebo effect ในระหว่างการทดลองวัคซีนโควิด -19 ด้วยนะครับ เขาบอกว่าในกลุ่มตัวอย่าง1ใน3เนี่ย ของคนที่ได้รับยาหลอกนะปรากฏว่าเกิดอาการข้างเคียงจากวัคซีนโควิด -19 นะครับจริงๆด้วยนะทั้งนั้นที่ได้ยาหลอกไปนะแต่มีอาการข้างเคียงเหมือนคนที่รับวัคซีนจริงๆเนี่ย อาการส่วนใหญ่ที่พบก็คือปวดศีรษะและอ่อนเพลียนั่นเองนะ ซึ่งเธอก็ชี้แจงว่านะ การที่ทุกวันนี้มันมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนออกมาเยอะๆเนี่ยทำให้คนรู้สึกต่อต้านนะครับก็เป็นอิทธิพลต่อการเกิดอาการข้างเคียงจากวัคซีนโควิด -19 จากสิ่งที่เรียกว่า nocebo effect เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือเป็นให้เห็นผลเสียนะครับของสิ่งที่เรียกว่าข่าวปลอมของวัคซีนมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆนะ nocebo effect ซึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกนะฮะ
เออ
ที่บอกว่าอะไรนะมีอาการเรื้อรังจากวัคซีนนะครับซึ่งพอนักวิชาการเข้าไปดูแล้วเนี่ย ตกลงอาการเรื้อรังที่บอกเนี่ย คุณสรุปได้ไหมตกลงมันเป็นวัคซีนหรือว่าลองโควิดกันแน่เพราะคนส่วนใหญ่ที่มีอาการเนี่ยก็ติดเชื้อโควิดมาก่อนนะครับซึ่งจะบอกว่าการศึกษาอาการข้างเคียงจากวัคซีนเขามีทำกันจริงๆนะไม่ได้บอกว่าไม่มีนะครับแต่ศึกษาไปแล้วเนี่ยเขาก็พบเลยเมื่อเทียบแล้วเนี่ยติดเชื้อโควิดก็มีการคล้ายๆกันและโอกาสเกิดมันถี่กว่าอีกและยังมีสิ่งที่เรียกว่า
อืม ครับ
nocebo เนี่ยซึ่งเป็นอาการทางจิตใจมากกว่าเนี่ยมันคือเหตุผลเลยว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องพิจารณาว่างานวิจัยหลายอย่างที่ออกมาเนี่ย
ครับ
มันมีความถูกต้องในการวิจัยครอบคลุมดีพอหรือยังถึงจะส่งบทสรุปอย่างนั้นได้นะครับ
อันนี้น่าสนใจมากนะฮะจริงๆเราคือหลายคนเนี่ย รู้ก่อนฉีดวัคซีนอยู่แล้วว่าฉีดแล้วอาจมีอาการข้างเคียงอะไรบ้าง เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ที่กำลังจะฉีดวัคซีนเนี่ยจะต้องรู้ว่าอาจเกิดโน่นอาจเกิดนี่ บางคนเนี่ย มีอาการนี้ก่อนฉีดอีก
<laughs> อืมอืมอืม
เพราะว่ารู้แล้วแล้วก็พรุ่งนี้จะไปฉีดนะหรือว่ายืนต่อคิวอยู่เนี่ยเกิดอาการแล้ว
อืมอืม
นะฮะก็
นะครับ
คือในช่วงนั้นเนี่ยเราจริงผมไม่ได้ยินเรื่องอย่างนี้จริงๆนะฮะว่าแบบว่าแล้วซึ่งเราก็แบบว่าคุยกันแบบว่าสนุกสนุกนะครับว่า ยังไม่ได้ไปฉีดเลยนะแต่แบบว่าเริ่มมีไข้แล้ว นะครับเริ่มมีอาการแบบนี้
อืมอืม
นะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ซึ่งในตรงนั้นเนี่ยมันชัดเจนว่าคุณยังไม่ได้ฉีดอะไรเลย อันนี้คือคุณคิดไปเองแน่นอนอ่ะ
<chuckles>
แต่มันก็หมายถึงว่าการคิดไปเองของเราอ่ะมันไม่ได้จบแค่ความคิด
ครับ
มันอาจจะทำให้เกิดผลออกมาจริงๆได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องอาการแบบ
ครับ
เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนมวนท้องอาเจียนเป็นลมอะไรเงี้ย คือมันเป็นการที่
อืม
บางทีมันสัมพันธ์กับ จิตใจใช่ไหมครับบางทีแบบ
จิตใจ นอนไม่หลับไม่อยากอาหารอ่อนล้าเพลียหมดอะไรแต่อยาก
แบบกระทบกระเทือน
มันก็มีจริงๆนะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วมันก็กระทบกันหมดแบบบางทีเราบางคนเนี่ยเสียใจจนเป็นลม อะไรเงี้ยดีใจจนเป็นลมคือมันคือแปลว่า
อืม
คุณไม่ต้องรับยาอะไรคุณก็มีอาการบางอย่างได้
ครับ
นะครับ
อืม
ดังนั้นอันนี้แหละที่เป็นภาพที่ชัดมากนะว่ามี nocebo effect ที่กำลังพูดถึงกันนะครับ